แฟนๆเสนอคนที่ควรมานั่งแทนกาละแมร์เป็นพิธีกรสามแซ่บ เหมือนจะเป็นอาถรรพ์รายการสามแซ่บเลยล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้พิธีกรคนเก่าอย่างม้าอรนภา ก็ต้องถอนตัวออกจากรายการไป ไม่นานกาละแมร์พัชรศรีก็ได้ประกาศยุติบทบาทพิธีกรเช่นกัน งานนี้เลยทำให้หลายคนลุ้นสุดๆว่าใครจะได้มาเป็นพิธีกรแทนกาละแมร์ล่าสุดชาวเน็ตก็ได้ออกมาเชียร์พิธีกรคนใหม่ที่จะมาแทนกาละแมร์ว่าอยากจะให้เป็นนักแสดงผู้จัดละครสาวอย่างแอนทองประสม งานนี้ชาวเน็ตก็บอกเลยว่าสามแซ่บปะล่ะ เรียกได้ว่าแฟนๆหลายคนก็แอบเชียร์เลยนะคะ เพราะพี่แอนนั้นเป็นคนคุยสนุกและมีความฮาแบบไม่ต้องโหวกเวกโวยวาย งานนี้หลายคนเลยเห็นสมควรแต่อีกใจก็หวั่นว่าพี่แอนจะมีทั้งงานละครและเบื้องหลังรายการอีก จะมีเวลาว่างพอจะมารับหน้าที่ตรงนี้หรอ แต่ถึงแม้พี่แอนจะไม่ว่าง ก็เชื่อในช่องสามยังมีอีกหลายคนเลยล่ะค่ะ ที่เหมาะจะทำหน้าที่พิธีกรตรงนี้ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สามแซ่บของเราด้วย เพียงไม่นานก็ต้องเปลี่ยนพิธีกรถึงสองคนแล้ว ตอนนี้เหลือแค่แม่ชมพู่อารยาจริงๆที่ยังยืนหนึ่ง